FM 91 วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ
ช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงมาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรนะ
พระอาจารย์คะก่อนจะเริ่มคำถามก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
วันนี้ก็จะให้ฟังพุทธวจนะที่พระองค์ตรัสสอนเกี่ยวกับเรื่องของข้อปฏิบัติของผู้ที่เจ็บป่วยไข้นะ นั้นถ้าคนที่เจ็บป่วยไข้ ปฏิบัติข้อปฏิบัติตามที่พระองค์บอกเนี่ยก็ จะเป็นเหตุให้อาพาธระงับแล้วก็ สามารถที่จะ บรรลุธรรมในขั้นสูงสุดได้เลยนะ นั้นอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากเพราะบางทีคนที่เจ็บป่วยไข้เนี่ยก็จะรู้สึกท้อแท้ใจนะหรือหมดหวังหมดอะไรในชีวิต นะซึ่ง ในทางโลกเนี่ยเราอาจจะทำอะไรไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ในทางธรรมเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยบรรลุธรรมได้เลยนะ พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าทำห้าประการ ไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด เธอนั้นพึงหวังผลข้อนี้คือ จักทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ได้ต่อการไม่นานเลย ธรรมห้าประการเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในกรณีนี้ 1. พิจารณาเห็นความไม่งามในกาย 2. มีความสำคัญว่าเป็นของปฏิกูลในอาหาร 3. มีความสำคัญว่าโลกทั้งปวงไม่มีอะไรที่น่ายินดี 4. พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง 5. มรณะสัญญา อันตั้งไว้ดีแล้วในภายใน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมห้าประการเหล่านี้ ไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด เธอนั้นพึงหวังผลข้อนี้คือ จักทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ ได้ต่อการไม่นานเลย นะดังนั้นถ้าใคร กำลังเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพก็ตามหรือมีญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารัก ก็นำข้อธรรมอันเนี้ยไปให้เขาได้ยินได้ฟังและให้เขาได้ปฏิบัติตามนะเป็นสิ่งที่เขาสามารถปฏิบัติได้อยู่ตลอดเวลา การที่เขาเห็นความไม่งามในกายของเขา และการที่เขาเนี่ยทานอาหารทุกวันเนี่ยก็มองอาหารให้เป็นของปฏิกูลนะ โลกทั้งปวงไม่มีอะไรที่น่ายินดี ทรัพย์สินเข้าของเงินทองไม่มีอะไรเราใช้ไปตามเหตุตามปัจจัยนะ และพยายามเห็นความไม่เที่ยงในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์นะไม่มีอะไรจีรัง แล้วก็พยายามเห็น มรณสัญญาเนี่ยคือ การหมายรู้ในเรื่องของความตายนะความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยนะพยายามให้กำหนดรู้ในภายในใจของเราบ่อยๆเนี่ยทำห้าอย่างอย่างเนี้ย ในที่สุดเราจะสามารถบรรลุธรรมเราสิ้นอาสวะได้เลย ก็ฝากเป็นกำลังใจสำหรับคนที่เจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพนะนำไปปฏิบัติกัน
ค่ะ พระอาจารย์คะคำถามจากท่านแรกเนี่ยเขาบอกว่าสังเกต ชีวิตเขาบอกปีนี้อายุ48แล้วรู้สึกเหมือนกับว่า ชีวิตคนเราเนี่ยก็เหมือนฝัน เวลาที่อะไรมันผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปมันก็เป็นเช่นนี้วนเวียนไปมานะคะก็เลยอยากจะขอความคิดเห็นจากพระอาจารย์ว่า ตกลงว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะสาระสำคัญของชีวิตเนี่ยคืออะไรเหรอคะพระอาจารย์
นั่นแหละการที่เรามีความเห็นอย่างเนี้ยมีความคิดอย่างเนี้ยนะเป็นความคิดที่เกิดประโยชน์มากนะมันจะเริ่ม เข้ามาหาสาระของชีวิต ซึ่งสาระสำคัญของชีวิตที่พระเจ้าบอกว่าสำคัญที่สุดเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ย เมื่อเรารู้ความเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องรู้อันดับแรกของชีวิตที่เกิดมาก็คือ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่นะที่เราทราบกันคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ ความสำคัญให้เราเนี่ยรู้จักทุกข์อะไรเป็นทุกข์นะก็คือเราต้องรู้จักว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ในใจของเราเนี่ยนะอันนั้นแหละเป็นกองทุกข์นะ เพราะนั้นสิ่งที่เรามีอยู่นะคลองอยู่เป็นอยู่เนี่ยพระองค์บอกว่าเนี่ยคือกองทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะสิ่งเนี้ย มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและมันจะมีความดับไปเป็นธรรมดานั่นเอง การที่เราเห็นอย่างนี้คือการเกิดและการดับเนี่ยสมุทัยกับนิโรธนี่เราเห็นอริยสัจสี่ ข้อที่สองและข้อที่สามละ นะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัวเรานี่แหละ ก้อนกายเรา จิตใจเราเนี่ยนะเป็นข้อที่หนึ่งเป็นกองทุกข์เลย สิ่งเหล่านี้มีการเกิดและมีการดับสมุทัยกับนิโรธ และสิ่งที่ควรรู้ต่อไปข้อที่สี่ก็คือ อุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราของเราเนี่ย มันเป็นของชั่วคราว ดังนั้น พระองค์สอนอริยมรรคมีองค์8นะเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้น หรือพูดโดยย่อก็คือการเจริญอานาปานสติ นะซึ่งพระองค์บอกการที่เราเจริญอานาปานสติเนี่ยนะอริยมรรคมีองค์8เนี่ยจะถูกทำขึ้นมาได้อย่าง ครบถ้วนบริบูรณ์ นะ เพราะนั้นนี่คือความรู้ที่จำเป็นที่สุดสำหรับการเกิดมาในชีวิตนะเพราะนั้นก็ พระองค์ก็สรุปไว้อย่างนี้นะ
ค่ะพระอาจารย์คะท่านต่อไปเนี่ยก็บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเพื่อนชวนไป ทำบุญตักบาตรที่วัดแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะที่ไปใส่บาตรเนี่ยก็บอกว่าทุกคนก็เอาข้าวใส่บาตรแต่ว่าข้างบาตรจะมีฝาบาตรวางอยู่แล้วเขาเห็นคนเนี่ย นะเอาสตางค์แบงค์20บ้างแบงค์ร้อยบ้างเอาวางไว้ที่ฝาบาตรนะคะก็เลยอยากจะสอบถามพระอาจารย์ว่าการเอาเงินใส่ฝาบาตรแบบนี้เป็นเรื่องที่ควรทำหรือเปล่าอะคะ
ก็โดยปกติเนี่ยการบิณฑบาตเนี่ยพระเจ้าก็ ให้เป็นการแสวงหา อาหารด้วยกำลังของปลีแข้งนะ เพราะนั้น โดยหลักแล้วการบิณฑบาตก็คือการแสวงหาอาหารเพื่อยังชีพในแต่ละวันแต่ละวันเท่านั้นนะ ส่วนปัจจัยเงินทองเนี่ยพระเจ้าใน เมธนาการนุญาตนะที่พระเจ้าตรัสว่า ก็มีอยู่ที่ข้าบดีผู้มีศรัทธาเนี่ยจะ มอบเงินทองไว้แต่ให้ มอบไว้กับ กัปปิยการกหรือบุคคลที่สมควรนะหรือที่เราเรียกว่าไวยาวัจกรที่พระเจ้าบัญญัติเรื่องของไวยาวัจกรผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ ดังนั้นถ้ามีใครที่ติดตามท่านไปเนี่ยก็ให้ ผู้นั้นเป็นคนที่ รับไว้ได้แต่ถ้า เราสามารถ ที่จะ นำไปให้ท่านที่วัดหรืออะไรเนี่ยก็จะไม่เป็นภาระเพราะบางทีท่านไม่ได้มี คนติดตามอะไรไปด้วยก็จะทำให้ รับลำบากขึ้นเพราะพระเจ้าจะมีบัญญัติเรื่องของการรับเงินทองว่าอันหนึ่ง ภิกขุ นะอันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักยปาจิตตีอันนี้ก็จะมีในวินัยนะ แต่การเกี่ยวข้องกับเงินทองก็พระองค์ก็ให้ ผ่าน ตัวแทนหรือผู้แทนนะที่เรียกว่าไวยาวัจกรซึ่งภิกขุสามารถชี้ได้นะอุบาสกหรือคนทำการในอารามสามารถชี้ได้ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะประมาณนี้
พระอาจารย์คะอีกท่านหนึ่งเขาบอกว่าทุกวันนี้ทำงานในตำแหน่งหน้าที่ที่ต้องให้คุณให้โทษกับคนอื่นนะคะเวลาที่ จะต้องออกคำสั่งอะไรหรือว่ามีอะไรที่มันไปกระทบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือว่าอาจจะมีปัญหาในชีวิตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าก็อดทำใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ชี้แนะด้วยว่าเราควรจะวางใจยังไงดีอะค่ะ
การที่เราปกครองคนเนี่ยเราเป็นเจ้านายเนี่ย มันก็ต้องมีทั้งติเตียนทั้งสรรเสริญนะ เพราะนั้นพระเจ้าเคยสอนกับโปตริยะไว้แล้วนะคนบางคนเนี่ยติอย่างเดียวคนบางคนสรรเสริญอย่างเดียว คนบางคนไม่ติไม่สรรเสริญ นะวางอุเบกขา พวกที่สี่คือทั้งติทั้งสรรเสริญ ซึ่งโปตริยะเนี่ยเขาคิดว่าพวกเฉยๆเนี่ยอุเบกขาเลิศที่สุดแต่พระเจ้าตรัสว่าโปตริยะพวกสี่เลิศที่สุดเหตุผลเพราะว่า เป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้นๆนะโดยหลักการเนี่ยพระเจ้าให้ ติเตียนบุคคลตามความเป็นจริงโดยการอันควรหรือว่าสรรเสริญบุคคลตามความเป็นจริงโดยการอันควรนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ความผิดมันก็จะไม่ได้รับการแก้ไข แต่ในสิ่งที่เราจะติเตียนไปเนี่ย การพูดเรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์แต่คนฟัง ไม่พอใจเนี่ยพระศาสดาให้เลือกกาละ ต้องดูกาละในการพูดกาละในการบอกสอนเขานะเพราะนั้น หลักการก็คือบอกได้ไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็ควรบอกถ้ามันเป็นเรื่องจริง เพียงแต่ว่าดูกาละให้เหมาะสมแค่นั้นนะประมาณนี้
ค่ะ พระอาจารย์คะอีกท่านหนึ่งเขาอยากจะทราบว่าสมมติถ้าเกิดเราป่วยแล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเองใกล้จะตายเนี่ยนะคะความคิดในช่วงที่เราป่วยในขณะนั้นเนี่ยเขาถามว่าเราควรคิดถึงอะไรดีล่ะคะพระอาจารย์
ไม่ควรคิดเรื่องใดเลย พุทธเจ้าบอก ถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเนี่ยย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่การตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณเนี่ยไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้วไม่เจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มี ดังนั้นถ้าเราไปคิดเรื่องใดก็ตามเนี่ยมันจะเป็นเหตุของการเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ทันที ถ้าคิดเรื่องไม่ดีก็ไปทุคตินะอบายทุคติวินิบาตนรกนะถ้าคิดเรื่องดีก็ไปสุคติ แต่ถึงจะไปสุคติก็ตามก็ยังมีการเกิดแก่เจ็บตาย และหลังจากการตายครั้งหน้าก็ยังไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยอยู่ดี ดังนั้นการเกิดจะมีอยู่ตลอด ตราบเท่าที่ ภวตัณหาความอยากในการสร้างภพมันยังมีอยู่ มันไม่สามารถหยุดการเกิดได้นอกจากเราเนี่ยจะพยายามละ ความอยากในการสร้างภพหรือสร้างอารมณ์นั่นเองก็ด้วยการละนันทิละความเพลินนันทิแปลว่าความเพลิน แล้วพยายามสำรวมจิตอยู่กับกาย ตั้งจิตอยู่กับกายให้มากทำให้มากเจริญให้มากซึ่งจะเป็นเหตุให้ ภพใหม่ต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีเพราะตัณหาความอยากมันจะถูกเผานะ ความอยากความเพลิน จะค่อยๆหมดไปหมดไป นะจนกระทั่งนิรุชติอันตรธาน นี่ก็คือเหตุปัจจัยนะเพราะนั้นพระเจ้าก็เลยให้ตั้งจิตอยู่กับลมหายใจแล้วก็ไม่ให้คิดเรื่องใดๆแค่นั้นเองนะ
ค่ะ วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้สติปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสติพโลท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10ค่ะ
FM 91 วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ